เรื่องเล่า ห้องพักหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ชายหนุ่มคนหนึ่งต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด และเข้าพักที่โรงแรมเก่าแห่งหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างเงียบสงบ แต่ก็ดูสะอาดดี พอไปถึงพนักงานต้อนรับให้กุญแจห้อง สี่ศูนย์สี่ และกำชับว่า คุณลูกค้าครับ ในชั้นนี้ ห้ามเข้าไปยุ่งกับประตูห้องฝั่งตรงข้ามห้อง สี่ศูนย์สี่ เด็ดขาดนะครับ และห้ามมองเข้าไปในช่องตาแมวด้วย ชายหนุ่มรับปากอย่างงงๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก คืนแรกก็ผ่านไปอย่างปกติ จนกระทั่งคืนที่สอง เขาเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างลอดออกมาจากห้องฝั่งตรงข้าม เป็นเสียงเหมือนคนกำลังครวญครางอย่างแผ่วเบา บางครั้งก็เป็นเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างขูดกับพื้น ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ความอยากรู้อยากเห็นเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคืนที่สาม เขาตัดสินใจเดินไปที่ประตูห้องฝั่งตรงข้ามอย่างช้าๆ มือสั่นๆ เอื้อมไปที่ช่องตาแมว เขาพยายามฝืนความรู้สึกกลัว และค่อยๆมองผ่านช่องตาแมวเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นคือความมืดมิดสนิท เหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย แต่ขณะที่กำลังจะถอยออกมา เขาก็สังเกตเห็นบางสิ่ง มีดวงตาคู่หนึ่งจ้องกลับมาจากความมืดนั้น มันเป็นดวงตาที่แดงก่ำและดูว่างเปล่า ดวงตานั้นไม่ได้กระพริบเลยแม้แต่วินาทีเดียว และมันก็จ้องมองเขานิ่งๆอยู่แบบนั้น จนเขาต้องรีบผละออกมาอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นรัวแทบจะหลุดออกมาจากอก เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มรีบเช็คเอาท์ทันที ก่อนจะออกจากโรงแรม เขาตัดสินใจถามพนักงานต้อนรับถึงห้องฝั่งตรงข้าม ห้องนั้น ห้องฝั่งตรงข้ามห้อง สี่ศูนย์สี่ คือห้องอะไรครับ พนักงานต้อนรับมองเขาด้วยสีหน้าจริงจังและตอบว่า อ๋อ ห้องนั้นน่ะหรือครับ เป็นห้องที่เคยมีคนฆ่าตัวตายครับ และเราก็ปิดตายห้องนั้นไปแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ห้องนั้นไม่มีช่องตาแมวครับ แล้วสิ่งที่ชายหนุ่มมองเห็นเมื่อคืนนี้ คืออะไรกันแน่ เรื่องเล่า ทางเดินที่ไม่ได้นำไปสู่ไหน กลุ่มเพื่อนสี่คน ตัดสินใจไปเที่ยวป่า และเลือกเช่าบ้านพักตากอากาศเก่าๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา บ้านหลังนี้สวยงามแบบคลาสสิก แต่ก็ดูเงียบและวังเวงแปลกๆ ในคืนแรก หลังจากที่พวกเขาก่อกองไฟและเล่าเรื่องตลกกันอยู่พักใหญ่ เพื่อนคนหนึ่งชื่อนัทเกิดปวดห้องน้ำจึงเดินขึ้นไปชั้นสอง บ้านหลังนี้มีผังแปลกๆ คือมีทางเดินยาวเหยียดที่ชั้นสอง โดยมีประตูห้องนอนเรียงรายอยู่สองข้างทาง และที่ปลายสุดของทางเดินนั้นคือห้องน้ำ เมื่อนัดทำธุระเสร็จ เขาก็กำลังจะเดินกลับ แต่เขาสังเกตเห็นว่าทางเดินที่เขากำลังจะเดินกลับไปนั้น มันดูยาวกว่าตอนที่เขาเดินมา และดูเหมือนว่าแสงไฟนีออนที่ห้อยอยู่ตรงกลางทางเดินนั้น ไม่ได้ส่องสว่างเท่าที่ควร ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังดูดซับแสงเอาไว้ เขายังคงเดินต่อไป แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ ก็เหมือนว่าจุดเริ่มต้นของทางเดินก็ยิ่งไกลออกไปเท่านั้น เขามองไม่เห็นบันไดที่นำลงไปชั้นล่างเลย นัดเริ่มใจเสีย เขาหยุดเดินและหันหลังกลับไปมองที่ห้องน้ำที่เขาเพิ่งออกมา แต่ห้องน้ำนั้นก็หายไปเช่นกัน ตอนนี้เขาอยู่บนทางเดินที่ไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดสิ้นสุด มีแต่ประตูห้องนอนที่ดูเหมือนกันไปหมด เรียงรายอยู่สองข้างทาง เขาเริ่มวิ่ง วิ่งไปตามทางเดินนั้นอย่างบ้าคลั่ง หวังจะเจอบันไดหรือห้องพักของเพื่อนๆ แต่ทุกประตูที่วิ่งผ่านไปล้วนปิดสนิท และทางเดินก็ยังคงทอยาวไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะที่เขากำลังจะหมดแรงวิ่ง เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นมาจากประตูบานหนึ่ง คุณจะไปไหน ที่นี่คือบ้านของคุณแล้ว นัดล้มลงกับพื้นด้วยความกลัวสุดขีด เขาพยายามคลานไปเปิดประตูบานที่ใกล้ที่สุด และโชคดีที่ประตูบานนั้นเปิดออก ข้างในคือห้องนอนของเขา เพื่อนทั้งสามคนกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง นัดรีบคลานเข้าไปในห้องและปิดประตูอย่างรวดเร็ว เขานั่งหอบอยู่ที่พื้นจนถึงเช้า และเมื่อเขาตื่นขึ้นมา แสงอาทิตย์ก็ส่องเข้ามาในห้อง ทางเดินชั้นสองก็กลับมามีสภาพปกติ มีบันไดที่ปลายทางและห้องน้ำที่ปลายอีกด้าน แต่เมื่อเขาออกมาจากห้อง เขาก็สังเกตเห็นว่า บานประตูทุกบานที่เรียงรายอยู่บนทางเดินนั้น ไม่มีที่จับประตูเลยแม้แต่บานเดียว มีแต่ประตูห้องของเขาเท่านั้น ที่มีที่จับ แล้วเมื่อคืนนี้ เขาเปิดประตูห้องนั้นได้อย่างไรกัน
มาต่อเป็นที่
ตำนาน ผีตายทั้งกลม เรื่องเล่านี้เกี่ยวข้องกับความเชื่อในเรื่องของ ผีตายโหง โดยเฉพาะหญิงที่เสียชีวิตในขณะที่ลูกยังอยู่ในครรภ์ซึ่งตามความเชื่อโบราณถือว่ามีความเฮี้ยนและอาฆาตแรงกล้ากว่าผีทั่วไป เพราะเป็นการตายที่จิตยังไม่สงบ และมีลูกที่ยังไม่ได้เกิดติดมาด้วย ความอาฆาตของผีตายทั้งกลม ความเชื่อ เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมจะมีความหวงลูกในท้องมาก และไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ง่าย ๆ เพราะมีบ่วงกรรมและบ่วงรักผูกพันอยู่ ลักษณะมักปรากฏตัวเป็นผู้หญิงที่แต่งกายด้วยชุดที่ใส่ขณะเสียชีวิต อาจมีสภาพร่างกายที่ผิดแปลกไปตามลักษณะการตาย และจะปรากฏตัวในสถานที่ที่ตนเองเสียชีวิต หรือบริเวณใกล้เคียง เรื่องเล่าจากหมู่บ้านริมน้ำ มีเรื่องเล่าในอดีต ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งริมแม่น้ำ มีหญิงท้องแก่ชื่อนางนวลที่กำลังใกล้คลอด แต่โชคร้ายเกิดมีภาวะแทรกซ้อนจนเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้อง ท่ามกลางความเสียใจของสามีและชาวบ้าน หลังการตายไม่นานก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในหมู่บ้าน เสียงร้องไห้คร่ำครวญ ในคืนเดือนมืด ชาวบ้านมักได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญแผ่วเบา จากบริเวณท่าน้ำที่ศพนางนวลเคยถูกนำไปทำพิธี เงาตะคุม บางครั้งผู้ชายที่กลับบ้านดึก ก็เห็นเงาของผู้หญิงท้องแก่ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทางเดิน และเมื่อมองดีๆ เงาจะหายวับไปทันที คำสาปที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อมีหญิงในหมู่บ้านคนไหนที่กำลังตั้งครรภ์และพูดจาไม่ดีหรือลบหลู่ศาลเจ้าแม่ท้องถิ่น มักจะเกิดอาการป่วยกระทันหัน หรือมีภาวะแทรกซ้อนในการตั้งครรภ์จนชาวบ้านเชื่อว่านางนวลกำลังตามเอาลูกคืน การปราบผีตามความเชื่อ ชาวบ้านทนความหลอนและความไม่สงบไม่ไหว จึงต้องเชิญหมอผีมาทำพิธี หมอผีจะใช้วิธีการทำพิธีสะกดวิญญาณที่เรียกว่า การตอกโลงหรือการปั้นหนิน คือการนำเอาส่วนกะโหลกหน้าผากมาทำเป็นเครื่องราง ซึ่งเป็นการนำเอาส่วนหนึ่งของร่างมาทำพิธีสะกด และเปลี่ยนให้เป็นพรายที่ใช้ในทางไสยศาสตร์ เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณออกอาละวาด หลังจากทำพิธีแล้ว หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ความน่ากลัวของผีตายทั้งกลม ก็ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อๆกันมา ในพื้นที่ชนบทของไทยจวบจนปัจจุบัน